สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดู ว่ารถแบตเตอรี่เสื่อมไปยังไงนะครับ ตอนนี้ Fortuner คันนี้ อายุแบตเตอรี่ที่ออกมา สอง ปีกับอีก สอง เดือน แบตเสื่อมแล้วครับ ดูค่าแบตตอนนี้ ซี ซี เอ เหลือ หนึ่งร้อยสิบหก สตาร์ทไม่ติดแน่นอนตอนนี้เราจะมาลองสตาร์ทดูนะครับว่ามันสตาร์ทขึ้นหรือเปล่า นี่นะครับ สตาร์ทไม่ติด เดี๋ยวเราจะใช้วิธีการปั๊มแบตโดย ใช้ power bank ทำสตาร์ทนะครับ ตัวแค่นี้ ดูว่าจะมีกำลังพอที่จะสตาร์ทรถคันใหญ่ๆนี้ได้ไหม ใช้งานก็ไม่ยากนะครับ สีแดงเทียบขั้วบวก สีดำเทียบขั้วลบ พอไฟขึ้นเขียวนี้แสดงว่าพร้อมที่จะสตาร์ทแล้ว แล้วก็ไปสตาร์ทรถครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ดึงออกเป็นงานเสร็จพิธีว่าสตาร์ทรถได้ ตัวแค่นี้ครับ เล็กๆแค่นี้แหละ สตาร์ทรถได้แล้ว แล้วเราก็จะไปเปลี่ยนแบต อันนี้ไม่อยู่แล้ว บาย